สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ กลับมาอีกครั้งนึงแล้วครับผม Godzilla Better Line Part ที่ 17 นะฮะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อธิบายสเปค Godzilla ต่อเนื่องนะฮะ มันตัดคลิปวิดีโอผมไปเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่เต็มนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบอธิบายสเปค Godzilla ต่อจาก part ที่แล้วนะว่าสเปค Godzilla เนี่ยพี่แกเขาสูง 120 เมตรนะฮะ ก็สูงกว่า Godzilla หน่อยนึงนะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะรีบอธิบายนะฮะสเปคก็ซิล่าเนี่ยปรากฏตัวเนี่ยก็ซิล่าประทับสเปคก็ซิล่าในปี 1994 นะ ก็คือต่อจากไทม์ไลน์เลยนะครับผมนะ ผมรีบอธิบายให้ทุกท่านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีปัญหาเครื่องที่ตัดคลิปวิดีโอผมจบไปแล้วก็เริ่มใหม่นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นเลยนะ สามารถฟังคลิปที่แล้วได้นะคะเรื่องสเปซก็ซิล่านะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงพลังของสเปซก็ซิล่านะฮะนอกจากความสามารถในการบินในอวกาศแล้ว และเป็นสัตว์ยักษ์ที่มีความแข็งแกร่งและทรงพลังคล้ายคลึงกับก็ซิล่าเลยนะ ใช่คล้ายคลึงกับก็ซิล่ามากเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็สามารถพ่นลำแสงเป็นสายฟ้านะฮะไม่เหมือนของก็ซิล่านะก็ซิล่าปล่อย Atomic Breath ใช่ไหมฮะแต่ว่าสเปซก็ซิล่าเนี่ยจะปล่อยเหมือนกิกิโดล่ามากกว่านะคล้ายจะเรียกว่าพลังคล้ายคลึงกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเริ่มเกมเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะได้ทุกท่านไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าผมกลัวว่าเครื่องผมจะมีปัญหาไงแล้วเดี๋ยวว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้รับชมต่อเนื่องนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพยายามรีบอธิบายคร่าวๆแล้วก็ท่านไหนที่อยากดูหนังก็ซิล่าหรือใครที่ชอบประวัติของก็ซิล่าก็มาช่องผมได้เลยนะส่วนเรื่องหนังเนี่ยสามารถหา search ใน Google ได้เลยนะฮะต้องพิมพ์ชื่อหนังนะครับผม หรือเขียนรวมก็ได้ว่าหนังก็ซิล่านะยังมีให้รับชมอยู่นะนะครับผมนะครับนะเดี๋ยวโปรดรอสักครู่นะเดี๋ยวผมพยายามอัดให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวเครื่องผมมันจะไม่กลัวอัดไม่ได้ฮะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคเราเจอมอทรานะฮะเราเจอมอทรานะครับผมส่งสเปคก็ซิล่าไปก่อนเลย แล้วสเปซก็อดซิลล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อย เขาเรียกว่าหินคริสตัลนะ ที่สามารถ ทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะฮะ ก็เป็น อันนี้สเปซก็อดซิลล่าใช่ไหมแต่จะมีอีกร่างหนึ่งนะครับผม ที่สามารถที่ทำได้นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองเชิญก่อนว่าถ้าเกิดเราจัดการมอทราได้นะมอทราก็ปล่อยลำแสงเหมือนสเปซก็อดซิลล่าเหมือนกันนะ โอ้เจอเยอะแบบนี้ ผมว่าต้องลุยแล้วล่ะ โอเค เราชนะแล้วนะครับผม เย่ชนะแล้ว นะ โอเค next ต่อไปเลยนะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงไททันไคจูตัวต่อไปนะฮะจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ ออก้าฮะ ตัวนี้ชื่อออก้านะครับผมลักษณะจุดเด่นของออก้าเนี่ยจะคล้ายๆเอเลี่ยนนะฮะ เอเลี่ยนผสมเต่าผสมปูหรือยังไงผมไม่ทราบนะเพราะว่าดีไซน์ของ หนังก็อดซิลล่ายุคมิเลเนียมนะฮะออก้าเนี่ย นะตัวออก้าเนี่ยความสูง 40 เมตรนะฮะในร่างมิเลเนียมนะครับผมแล้วก็ร่างสุดท้ายเนี่ย เขาเรียกว่าร่างอารุรากะหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เขาเรียกว่าออก้านะฮะออก้านะสูง 60 เมตรนะความยาว 40 เมตรในร่างมิเลเนียมนะครับ ความสูง 75 เมตรในร่างอุรากะนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ คือปรากฏตัวครั้งแรกก็คือก็อดซิลล่าปี 2000 ยุคมิเลเนียมนะครับมิเลเนียมเนี่ยนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่ามียุทธมีเหมือนมีชุดยูนิฟอร์มของร่างมนุษย์ต่างดาวนะฮะ จะเรียกตัวเองว่ามิเลเนียมนะครับได้ เผยจุดประสงค์ว่าต้องการร่างของก็อดซิลล่าคือต้องการร่างสิ่งมีชีวิตนะฮะคือตัวเอเลี่ยนเนี่ย เป็นจานบินใช่ไหมคะแต่ว่าเขาไม่มีร่างของตัวเอง เขาก็เลยต้องหา DNA หาร่างที่มันสมบูรณ์ที่แข็งแกร่งที่ จะสามารถทำลายโลกหรือปกครองโลกของเราได้นะ นะผม คือจะเรียกว่า ตัวออก้าเนี่ยจะดูดพลังงาน Organizer G1 นะฮะ ก็คือร่างของก็อดซิคือเซลล์ของก็อดซิลล่านั่นเองนะฮะ ก็คือถ้ามาดูดพลังแล้วอ่ะมันก็ได้รับความสามารถคล้ายกับก็อดซิลล่านะฮะ หรือเขาเรียกว่าก๊อปปี้ดีกว่าพูดง่ายๆนะฮะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมมาเริ่มเกมต่อเลยนะ เดี๋ยวส่วนออก้าเดี๋ยวอธิบายทีหลังเพราะว่าตอนนี้ผมกลัวว่าเดี๋ยวอ่านไปอ่านมามันอาจจะ หายไปนะ เจอ Godzilla minus one Godzilla minus one ที่ไม่ได้แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่แบบนี้นะ โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ Godzilla minus one มีสองตัวนะ ตัวที่ยืนกับตัวที่จะพ่น Atomic Breath โอ้ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือรู้ด้วยอ่ะ แล้วถ้าเกิดเขายิงนั่น เออ เขาส่งเดสกิโดล่ามา ไอ้ยะ ส่งเดสกิโดล่ามา แต่นี่คือก็อดซิลล่าไม่ ส่งเหมือนกัน ส่งมากับเราด้วย ฮัลโหล เอาจริงดิ คือ โอ้ ไม่นะ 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 โอ้ย ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีเลย โอ้โห โอ้โห Godzilla Earth เอ้ย อ้าว เมื่อกี้ฉันส่งผิดเว้ย คือถ้าเกิดโจมตีของเราอีกทีนึงอ่ะ อันนี้ก็ซิล่าปี2000นะก็ซิล่ามิเลเนียมนะครับผม คือถ้าส่งมาแบบนี้ ถ้าอีกครั้งหนึ่งผมว่าเรียบร้อย นี่ Atomic Breath ของก็ซิล่าไมของก็ซิล่ามิเลเนียมเป็นสีแดงนะฮะ แต่ไม่รู้เขาได้รับพลังมาจากไหน โอ้ตายเถอะถ้างั้นอ่ะ ส่งกิโดล่ามานะ ผมออกจากเกมนี้ได้เลยไหม ให้เขาชนะเถอะ ให้เขาชนะเถอะ เพราะว่า คือ เข้าใจไหมครับว่า คุณถ้าเกิดคุณเจอ Godzilla minus one เมื่อไหร่ ต้องเจอดีแน่นอน เห็นไหมว่าเขาส่งทั้ง Godzilla Millennium แล้วก็ Godzilla Earth มานะฮะ แล้วก็ godzilla minus one ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะออก้านะฮะ พลังความสามารถพิเศษเหมือนกับว่าร่างโคลนของก็อดซิลล่ามันจึงมีพลังการฟื้นฟูร่างกายอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาได้รับไปเต็มๆ แต่พอทีนี้ออก้าเนี่ย จะดูดพลังชีวิตของก็อดซิลล่าอีกทีหนึ่งเป็นศึกสุดท้าย แต่พอทีนี้พลัง Atomic Breath ที่ ที่ไม่สามารถที่จะรับของออก้าได้นะออก้าเขาจะมีพลังของเหมือนเขาจะเรียกว่าอะไรสักอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดใครรู้จักชื่ออาวุธของออก้าที่เขาปล่อย ตรงบริเวณหัวไหล่ข้าง ขวาหรือซ้ายนะฮะ นะผม อีกทั้งอุ้งมือกรงเล็บขนาดใหญ่สามารถปล่อยลำแสงราวกับปืนใหญ่จากหัวไหล่นะฮะแล้วก็แสงโทรจิตที่ควบคุมยาน UFO ได้แล้วก็ ดูดซึมซับพลังงานของศัตรูและกัดและ กลืนกลิ่นเขาเรียก ว่ากินเลยดีกว่านะฮะโอเคนะครับผม เอาละท่านเดี๋ยวต่อไปเลยนะฮะ เดี๋ยวโปรดรอสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ รอก่อนว่าใครจะมาถ้าเกิดไม่มีก็เดี๋ยว ผมก็จะการปิด นะผมอ๋อได้แล้วผมว่าใกล้แล้วใกล้แล้วสักครู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้ว นี่คือเมกาก็อดซิลล่านะฮะ ยุคโชวะ ยุคโชวะนะฮะ เมกาก็อดซิลล่ายุคโชวะนะฮะ โอ้โอ้เขาก็ส่งมาเหมือนเราอะ อันนี้เดี๋ยวเราส่งไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า โอเค โอ้โอ้ไม่ดีแล้วเดี๋ยว โอ้มันฮิวได้นี่หว่า เอ้ยสเปกก็อดซิลล่าตัวนี้ฮิวได้นะฮะ skill heal นะครับผม แต่ก็อย่าประมาทคู่ต่อเฮ้ย ต้องอย่างนี้สิครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่ง เดี๋ยวสเปซก็อดซิลล่าเหรอเดี๋ยวโอ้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 อะไรอ่ะ โอ้ เมกาก็อดซิลล่าที่อีกร่างหนึ่งนะฮะอีกร่างหนึ่ง เขาส่งอีกร่างหนึ่งมานะครับผม เออ เออ โอ้โอ้โอ้ไม่ธรรมดาแล้ว นะฮะ Space Godzilla อีกนิดนึงนิดนึง โอ้ไม่นิดนึงแล้วอ่ะ โอเคเราส่งต่อนะฮะ ผมว่า Godzilla minus one นี่คือ save ได้นะ โอ้โอ้โอ้เขา save ได้นะ เขา save ได้เขา save ได้นะ โอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณเธอ ส่ง Godzilla Earth ไปนะ ฮะ ส่ง Godzilla Earth ไปนะครับผม อีกทีโอ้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  โอ้ โอ้โหส่งตัวนี้มาผมไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ใครรู้จักชื่อไหมฮะ โอ้ยโอ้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 ไม่ดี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 เลย ไม่ดีเลยจริงๆ อี อี โอ้โอ้โอ้โอเคเราส่ง Space Godzilla ไว้นะ ส่งรัวๆเลยตอนนี้ โอ้ยเลยโอ้ยฮิวได้อีกฮิวอีก นิดเดียวนิดเดียว อือหือ อือหือ อือหืออย่าเพิ่งฮิวนะเออ ฮิวทำไมเล่า ฮิวเยอะก็แย่สิครับ อย่าฮิวเยอะ อย่าฮิวเยอะ นี่ไงอุ้ย ฮ่าฮ่า คุณฮิวเยอะเกิน ฮิวเยอะเกินไปไหม เออเว้ย คือเอาจริงนะ Space Godzilla นะผมไม่เถียงนะเก่งอยู่นะเก่งอยู่นะอุ้ยมอท่าเหรอ เดี๋ยวดูสิเขาจะให้เราหรือเปล่า ให้เราไหมโฆษณาไหมอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ คือโฆษณาอันนี้ผมไม่เล่นนะครับผม นะไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะครับผม เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะ เหมือนอีกเกมนึงนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ มันนับเวลาอยู่ถอยหลังนะ ถ้าเกิดมีมอทรานี่ผมเอา มอทราในปี 2019 นะฮะ ปี 2019 นะครับผม ก็คือเป็นมอทราที่สวยและเป็นตัวนางเอกของเรื่องนะ ก็ซิล่าเป็นพระเอกนะฮะ รอคอยอยู่คือ โอ้โห สมมากสมกันมาก เอาจริง ก็ซิล่าเจนก็ซิล่าเจเนอรี่นะฮะ อันนี้โฆษณานะครับผม โอเคฮะ โอ้ ได้อะไรผมไม่รู้แล้วตอนนี้นะฮะ ผมไม่รู้แล้วตอนนี้ โอเค โฆษณาไปเลยโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่น หรือจะให้ผมอธิบายต่อเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นถึงไหนแล้ว โอ้โห โอเคครับผม ตัวต่อไปนะ เป็นตัวร้ายโคตรร้ายเลยทีเดียวนะฮะ Space ไม่ใช่ Space Godzilla พูดผิด Destoroyah นะ Destoroyah นะครับผม เป็นDestoroyah ที่ โคตร โคตรอภิมหาโคตรที่โหดร้ายสุดๆเลยนะ ในหนังเรื่อง ก็อดซิลล่าปะทะ Destoroyah ในปี 1995 นะฮะ เป็น หนังก็อดซิลล่าที่เศร้าที่สุดนะฮะ ทำให้พวกเราน้ำตาแตกเลยนะครับผม เป็นฉากสุดท้ายนะ ชื่อภาษาไทยคือก็อดซิลล่าศึกอวสานนะฮะ ก็คือนะครับผม Destoroyah ถือเป็นไคจูเป็นไททันที่ตัวร้ายที่สุดในเรื่อง ถ้าเกิดว่าผู้กำกับหนัง Godzilla Legendary เอาตัวนี้มา ผมว่าต้องมีศึกที่ เป็นศึกที่ต้องต่อสู้และร่วมมือกันคือ ผมให้นิยามเลยนะว่า Destoroyah คือเป็นตัวร้ายที่สุดในเรื่อง ตัวโกงหรือตัวร้ายที่สุดในเรื่องนะฮะถ้าเป็น Destoroyah นะ ผมนิยามให้คือปีศาจผู้ทำลายล้าง ทำลายล้างเลยอะผมว่า คือเอาจริงนะ Godzilla and Kong The New Empire คือเจอศึกคือ Skar King กับตัวชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ใครเคยดูหนังตัวอย่าง trailer บอกชื่อไททันตัวใหม่ให้ผมได้รับทราบทีเถอะ เพราะว่าเอาจริงผมไม่อยากหาข้อมูลหรือ spoil คือแค่บอกชื่อและลักษณะความสามารถพิเศษแค่นั้นพอ ผมต้องการข้อมูลแค่นั้น ส่วนเรื่องหนังเดี๋ยวค่อยไปติดตามเอา และอาจจะมีฉากที่เซอร์ไพรส์ที่ คุณคิดไม่ถึงว่าจะกลับมานะฮะ ให้ผมจะไม่ spoil นะ ไม่ spoil โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงDestoroyah นะฮะ เกิดจากเครื่องออกซิเจน Destroyer นะ เมื่อในอดีตนะครับผม ก็คือ เป็นสารเคมีที่ทำให้ก็อดซิลล่า จะพูดว่า Destroyer นะ มีผลกระทบนะครับผม ทำให้ไอตัว Space Godzilla เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ฮะ ขอโทษ ผมพูดชื่อผิดอีกแล้ว Destroyer นะ หรือ Destroyer นะครับผม มี 5 ร่างด้วยกันนะ ร่างแต่ละร่างเนี่ย ความสามารถ ก็โหดอยู่พอใช้ได้นะ โหดใช้ได้นะครับผม โหดใช้ได้เลยอะ่ะ ทำให้ก็อดซิลล่าได้รับบาดเจ็บนะ แล้วที่โหดไปกว่านั้นคือ Destroyer นะ ฆ่า Godzilla Junior แต่ผมไม่รู้ว่าตอนจบ Godzilla Junior มีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับผม เป็นภาคที่เศร้าที่สุด เศร้าที่สุดจริงๆนะ Destroyer นะ โหดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าทางผู้กำกับของ Legendary เอา Destroyer มาเนี่ย ให้มันเป็นศึกสุดท้าย ซึ่งต้องก็อดซิลล่าและคองและไททันตัวอื่นที่มันต้องร่วมมือกันสู้อะ ถ้าโหดอย่างเงี้ย ผมว่าต้องร่วมมือกันสู้ คือคุณเจอ ก็อดซิลล่าและคองเนี่ย เจอกับสกาคิงใช่ไหมผมว่าน่าจะรับมือได้อยู่ในเรื่องนะ ตัวอย่างหนังนะ แต่จะฉากต่อสู้นี่ผมน่าคิดว่าน่าจะมังน่าดูแหละ ผมว่านะ นะครับผม ก็พูดคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ Destroyer เพราะผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม มันเศร้า เศร้ามาก โอเคฮะท่านเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวดูสิ โอเค เมกาก็ซิล่านะ ร่างที่น่าจะเป็นร่างที่ 2มากกว่า นะ โอ้โอ้โอ้ส่งนี่มาเลย โอ้โห ยังไม่ทันโอ้โห โอ้ Space Godzilla เขาก็ส่งมา เขาก็ส่งมา เขาก็ส่งมาเดี๋ยว เออ ไม่เอาสิ ไม่เอาแบบนี้สิตัวเอง ไม่เอาแบบนี้นะ ผมว่าให้เขาชนะไม่ดีกว่าเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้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  ไม่ดีมั้ง ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีโอ้ย คิริวเหรอ อ๋อฮะคิริวจ้ะ คิริวจ้ะ ทำไมทำแบบนี้อะ Monster X โอ้ Monster X เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย Monster X เร็วอยู่นะฮะ คือ Monster X นี่ปรากฏตัวครั้งแรกก็คือ Godzilla Phantom War นะครับผม ก็โอ้โห ทำไมโหดจังเลยอะตัวเนี้ย โหดมาก เอาเดี๋ยวผมส่ง Godzilla อันนี้คือ เดสกิโดล่ามานะเดสกิโดล่า ยังไม่ทันใช้อะไรเลย โอ้โห โอ้ โอ้ ค้างเหรอ ค้างหรือเปล่า โอเคฮะ ยังได้อยู่ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องค้างขออภัยด้วยนะฮะ นิดนึง อีกนิดนึง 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 ส่ง ยิงเลย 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 โอ้ย นิดเดียวเอง ยิงแม่งเลย โอ้ ไม่ได้ผลเหรอ โอ้ ได้ผล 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 โอ้โห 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 โอ้ย ไปส่งคิริวมา อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ห้า ห้า โอ้ โอ้ เออ โอ้ โอ้ ส่งมารัวๆเลย นะ ถ้าเกิดมีภาพค้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ overtime แล้วว่ะ overtime แล้วว่ะ นี่นี่นี่ส่งนี่เลย อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งนะเว้ย โอ้โห เออ นิด อีกนิดนึง โอ้โห นิดนึงก็ได้ ผมว่าตายแล้วล่ะ เออ โอเค โอเคครับ ผมว่าแพ้แล้วล่ะ แพ้ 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 คือถ้าเกิดว่าเนี่ยนะฮะ นี่คือเมกาก็อดซิลล่านะ ในก็อดซิลล่าปะทะเมกาก็อดซิลล่าในปี 1993 นะครับผม สามารถหาดูได้นะ ถ้าเป็นยุคของเฮเซนี่ยังมีให้ดูอยู่ เหมือนมีการอัปเดตใหม่นะ โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยว ขอตัวแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ